นี่พระธุดงค์สิเอาเลขมาใส่พ่อสมปอง
อืมคันถือคนว่าไปซื้อมันจะมาจี้ว่าซั่นมันบินบาท
คันบ่ถือกเด้
มันถือนี่ดีทำเพิ่นแล้วนี่เนาะ
โอ้ ปีน้ำไป
ดีทำบ้านเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือ งวดที่แล้วเจ็ดสองนะพ่อเนาะ
คือ คือแม่นแต่ละพ่อ
อื
แม่นคักแม่นคัก
ม
ของแท้ด้วยเนาะนี่เนาะ
โอ้ย ว่า
โอ้ยมาขอตายรูปเนี่ยบัดนี้
ว่า เดี๋ยวมาอยู่ว่า
อืม
คนดังตัวสนี่
เศร้าตะเกียกันแล้วไปผู้อาทิตย์ว่าเด้ เอาเอา
พ่อสมปอง
อันเจ็ดสองนี่สุดเต็มเนาะพ่อเนาะ
เอาเอาให้มันเต็มเกิน
แม่นอยู่มันบ่หลุดดิ
พ่อก็เน้นแต่สามสี่สามสี่เนาะ
เออเน้นอยู่ตัวเดียว
เรามักเนาะ
แต่มาเข้าชุดเต็ม
เออ มักเลขสามสี่นะ
โอ
เออ
แต่ว่าการเลขสองมาซื้อสามสองมันก็บ่ถือแล้วว่า
้เอา เอาลงก่อนก็ได้พ่อ
เออ
อืม
เพราะมันออกไปแล้วนะ
จ้ะ แต่ก็เข้าสุดเต็มบาดนี้ เอฟ ซี อยากได้สุดเต็มมีพ่อเด้มันแม่น
เออชุดเต็มก็มีนั่นแหละ
เออ
อืม
อันนี้เป็นล่างหรือบนพ่องวดนี้
ชุดเต็ม เลขหารเป็นเลขบุญนะ
งวดนี้นะ
อืม เลขหารเป็นเลขบุญ
เขาแสดงว่า ได้วิ่งมาแล้วจับคู่มาแล้ว
เออ
ถูกกี่งวดแล้วเนี่ยพ่อ
มันก็ถือมาอยู่ที่ละหลายๆงวดก็ได้บัดปีบ่ได้แต่ว่าเฮาจับเสียแล้วเลขวิ่งมันบ่ค่อยผิดดิ
เออ
อืม
เออเลขวิ่งมันมันก็มันก็
วิ่งนี่กี่ปี
วิ่งมันมาวิ่งมาหลายงวดหลายปีแล้วนะมันบ่เคยผิดจักเทื่อ
บ่รู้จักเที่ย
เลขหกกับแปดด้วยกันนี่มันบ่เคยหลุดดิ
จ้ะ
อืม
มันก็ทางความหาเนาะล่ะ
ครับ
เออ
จ้ะ
เลขล่างนี่ทางความหา
อืม
ว่ามันเป็นหลักสิบมันก็แล่นไปเป็นหลักหน่วยมันออกนำกันนั่นแหละ
บาดนี้อันอี
อืม
มันออกแถวเดียวกัน
พ่ออัน อาจารย์เด้เป็นหยังหลังคาคือหายมื้อนี้
<laughs> ลมพัดหนีมันขี่ถ้วยนั่น
โอ้พายุมาบ่
พายุพายุถล่มมัน
โอ้เขาเขาสิว่าบอกเลขจนหลังคาเปิดหนีเบิดสิวะ
อันเลขหกกับหกกับแปดนี่คันมันมาเป็นเลขล่างปั๊บเลย
งวดนี้บอกพ่อหกกับแปดเนี่ย
อือ
หมดนี่ล่ะ เพราะว่ามันเคยอยู่นั่นมันจะอยู่หันตลอด มันบ่เคยมีสองตัวนักแต่ดอกเลยเลขล่าง บางหนึ่งก็มาสองกับหานั่นแหละมันก็จะมาออกแปดหาเนาะเห็นอยู่
อืม ครับ
เพราะเลขมันจะเป็นเลขล่างอยู่แล้วนะ หกกับแปดเลขนั่นเลขหมดเลขล่างแต่ว่าเขาได้จับคู่ถือว่า แต่ก็ว่าเขาก็คิดสังเกตว่าเลขรัฐบาลมันจะตัวก็มาปีนออกปีนของนี่แหละ เลขถ้ามันบ่ออก หกสองมันก็ออกแปดสองแล้วเลขมัน ว่าเลขสองมันอยู่เท่ามันอาจจะเอาลงมาอยู่ล่างก็ได้มันอาจจะเป็นเลขหน่วยเพราะสองกับสี่ เลขสองกับสี่ตัวก็
ครับ
มันบ่นี้ดอกเลขสองกับสี่แต่ว่าปัญหาว่ามันสิอยู่เฮาหม่องเก่าอย่างเฮาบ่ตอนนี้
งวดนี้มักตัวใดพ่อ
แต่ว่าเฮามาเบิ่งแล้ว เฮามาเบิ่งแล้วว่าสมมุติว่าเฮามาเฮามานั่งเขียนแล้วเบิ่งแล้ว คันเลขมามาห้ากับเจ็ด คันเฮาสิซื้อห้าสี่มันก็บ่ออกมันออกตัวที่หนึ่งแล้ว มันอาจจะออกหาหนึ่งหาเก้าไปจังซี่ก็ได้เลข เพราะว่าเลขนี่มันจะออกลักษณะตัวเก่ามันก็ได้เลขหามันออกอยู่ล่างมันออกอยู่บนก็ได้ดอกมันบ่ได้เป็นหยังดอกมันก็จะ
อืม
มันจะกำตาลปัตรขึ้นไปออกที่เทิงก็ได้
เด่นสุดๆนี่ตัวใด
เรื่องที่ตัวนี้คือนี่ผู้พ่อเอานี่พ่อสิมักหาหนึ่งหาหาเก้าเนี่ย
มักหาหนึ่งหาเก้า
เออเออเลขสองคู่นี่แหละ แต่แต่ว่าตัวตัวมักนี่
บนหรือล่างพ่อ
เป็นมันมันอาจจะเป็นเลขบนนี่แล้วมันเป็นเลขล่างดอกมันเป็นเลขล่างง่ายก็ได้เลขยุ่นสี่ตัวนะ
งวดนี้เอาบนเลยนะพ่อเนาะ
เออ เพราะเลขสี่ตัวนี่มันจะมาบนตัวหนึ่งอยู่แล้วมันหนึ่งหกเจ็ดแปดเก้า
ครับ
เออมันจะมาบนตัวหนึ่งอยู่แล้วมันจะมาคุงวดอยู่แล้วหกเจ็ดแปดเก้ามันออกรับคู่มันออกก็ได้
อืม
อืม
งวดนี้มันไม่มีมันมีแปดดิมันมี มันมีศูนย์ห้าเจ็ดเก้าของฉันนะ
ครับ
มันก็ต้องติดบนตัวนึงตัวมันต้องติดหาแหม่ เพราะเลขมันตั้งทินดังบอกมาอยู่เพราะว่า เลขคนหนึ่งนี่คือกันนี่เพราะเลขมันออกตัวเก่า
อืม
ครับ
มันเลขออกตัวเก่าเลขคนหนึ่งเลขมันออกเจ็ดตัวท้ายตัวเก่าอยู่
อืม
เลขก็เลยมันได้สองกับสี่ตัวเก่านะ มันออกตัวเก่ามันออกได้มันออกตัวท้ายตัวเก่า
ตรงไหน
เอาเล่มนั้นมาก็ได้
อืม
เล่มนี้
เอ้าเอ้าคิดว่าสังเกตว่ามันเลขมันเคย
อืม
เลขไทยบนมันบ่ขยับของจริงฮะ
ครับ
มันมันก็เลยได้ตัวเก่าเลข
อืม ค่ะ
มันอยากจะออกแผลเก่าก็ได้เลขมันจะออกแผลเก่าอยู่แล้ว
ได้ออกแปด
มันมันหนึ่งเนี่ยมันก็ว่าเลขว่าเจ็ดอยู่ไทยมู เออเลข มันออกแปดเจ็ดมันก็อยู่ไทย
พ่อบ่ฝันต่องวดติ
ว่าได้ฝันแต่ว่าฝันเนี่ยฝันว่าศูนย์แห่ง
ฝัน
ให้ผู้ใดบ่ให้ยายเหลียงเลย
ฝันบ่
เออฝันว่าไปศูนย์ให้เขา บ้านเขาสุกเจ้าของโรงน้ำน้ำลอยไหลน้ำงามงาม
เอ้า สิบ่มีศูนย์ซะบ่ล่ะพ่อ
คือว่าเฮ้ยมันจะบ่เป็นหนึ่งมันบ่เลขน้
หนึ่งอย่างพ่อ
อืม
ำก็ยังว่าขึ้นมาเลขมันจะเป็นหาหนึ่งบ่
นู่นเตะเข้าโกเจ้าของเลย
บ่เพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้เฮาเฮ็ดไว้จังซี่นะเลขมันติดหาอยู่จังซี่มันอาจจะออกนำกันก็ได้นี่
เออ เออ
ครับ
เออ
นะ เพราะฝันว่าศูนย์ให้เขา
อ้าว พ่อฝันต่องวด ฝันว่าอิหยัง
อัน
ศูนย์บ่
เออฝันว่าศูนย์ให้เขามาขึ้น มันขึ้น
ศูนย์ให้ผู้ใดล่ะ
คนไหนใจเลี้ยงผัวเขาป่วยอยู่นั่นนะว่าเขาทุกข์เจ้าของนั่นโอ้กูเตะจักบาทแค่น้อยเท่านี้ไปนี่
ผู้หญิงบ่จ้า
เออผู้หญิง
เอาสิบ่ศูนย์สี่บ่
คันกูคิดว่าผัวมันป่วยกูเตะมันตกน้ำเด้อ อัน
อืม
ฝันว่าเขาน่ะเก่งไม่ยิ่งไม่เคยฝันนะเดียวดอกฝันว่ายิ่งมันถือ
อืม
ถือต่อวงต่อมาผู้คนจริงยิง
อืม
อื
ฝันมาขึ้นบ้าน
ม
ค่ะ
เมื่อไหร่นี่เมื่อมันเรียกสิว่า ฝันว่าพาหมอขวาอยู่นั่นอยู่นี่
อืม
แต่ว่าว่าฝันว่าคิวพ่อแม่นดอก
อืม
ฝันว่าพามาอยู่ขวาอยู่นั่นจะมาได้ไงดิ อันนี้อยู่นั่นเนี่ยพอออกอยู่จังไดเฮียนห่างคือจะตายนี่แล้ววางสินะ
อื
อยู่อยู่ได้ไปวัดตัวเนี่ยว่า
ม
นี่นี่นี่มาหาอยู่กันไปวัดไปกันพระว่าอยู่อยู่เฮียนอยู่ท่านนี่เห็นว่า
อืม
ว่าวันว่าว่าอยู่ละเฮียนว่ากับหมูอยู่ โอ้ยกูนี่พันขี้ตัวเนาะพันจังซี่เนาะกูบ่เคยพันจังซี่มันแม่นอยู่บ่ บ่ได้เลขมีแปดอีดีโอ้ยหากินเลยขี้ตัวกูนี่
พระเป็นแปดเนาะ
อืม
พระเป็นแปด
เฮาบ่ได้ใส่ใจหรอกว่าบ่เคยคิว
อืม แต่ว่าสิเน้นไปสูตร
อืม
สูตรนี้จั่งใดก็บ่หลุด
เออ เพราะว่าเฮาเรียนใช้สูตรของเฮานะ
เออบ่หลุดบ่พ่อสูตรนี่
เออมันบ่เคยหลุดจักเที่ยนะ
มันแม่นบ่จ้า
มันก็แม่นอยู่ดอกเลขนะ ส่วนมากเลขเลขมันนี่เลขตัวตัวเลขสองกับสี่นี่
ท้าเลยบ่
มันสิมาเรียนงวดมานี่มันบ่หนีจักเที่ยแหมมันเออนี่สองกับสี่เขา
อืม
งวดนี้ได้ตัวเก่า
ถ้าไม่มาแล้วพ่อ
คันบ่มาเด้
งวดนี้ท้าอีกไหม
ถ้าเกิดไม่มาล่ะเอา
อันบ่ให้ได้เว้าได้งวดนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้
ถ้าไม่มางวดนี้
<chuckles>
ฟังกันว่าว่าพ่อนั้น สั่งพระโว้หลายเที่ยแล้ว เพิ่นสิบ่เห็นคลิปเฮานั่นล่ะเพิ่นว่าให้เฮา
เออ ดังหลายว่าติ
บ่มันบ่ดังดอกเพิ่นว่าเลขเลขเข้าแล้วเฮาก็บ่เยาะเย้ยมันซะซั่น
เออ <chuckles>
เออไปเว้าไปทั่ว มันบ่มันบ่ขังว่าซั่นมันเพี้ยนจะไปเว้าแหมว่าซั่นมันโทรมาเล่นนำว่า
อืม
โอ้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเคลื่อนใช่ไหมพ่อ
เออมัน
เดี๋ยวมันเคลื่อน เดี๋ยวมันเคลื่อน
มันสิเขียนว่าซั่น
เดี๋ยวตาฟันธงโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
เอออัน แต่ว่าบ่บอกได้ผู้ที่ซื้อซ้ำอยู่เด้สิเอามาซื้อใส่กันอยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นได้ปล่อยดอกของเพิ่น
อืม เออ เออ โอ้มีเลขพระธุดงค์นำบ่นี่
โอ้ยพาอยู่บ้าน ยาเพิ่นเคยไปเอา
เพิ่นเคยถูกดูบ่
อัน มันก็บ่เคยถึงของวัดดอก
แต่ยามถูกเด้ถูกสาม
มันโดนด้วย โดนๆก็ซื้อทีนึง
ถูกสามตัวเข้าบ่
บ่มันซื้อทำตัวมาทีนึงแล้วมานี่งวดต่อมานี่
โอ้
เพิ่นก็ให้อยู่สามสองมันสิละ มันก็ได้ตัวของเฮามันบางงวดมันก็ถือว่าว่าเพิ่นให้สามหนึ่งมันบ่มีดอก
เออเออเออ โอ้โอ้พ่อสิมีเลขพระมาเก็งใส่กัน
เออเพิ่นเลยถามว่าคันได้มาผมสิสิโทรไปถามอยู่เด้อผู้ออกเด้อใกล้ๆมือกันว่าซั่นเดี๋ยวผมผมเบิ่งของผมก่อนด้วย อันเลขเฮ็ดเอาเองบ่คือนั่งฝันเอาเดี๋ยวนี้แล้วว่าจังซี่นะ
อืม
สอสอเพิ่นนะ ว่าก็ดังสมาธิไปคิดไปจังซี่ล่ะว่าซั่นหาเทียนแม่นว่าซั่น ก็บ่ได้ปวดพี่ผลว่างบ่ได้ล่ะว่าซั่น
เอาพ่อยกให้ดูหน่อยครับพ่อ
เออคัน
อันนี้เป็นชุดเต็มนะพ่อเนาะ
เออคัน คันตัวกับตัวนำกันเด้อผู้เอ้ยว่าซั่นล่ะ
ก็
พ่อเอาถอยถอยหลังพ่อถอยหลังไปนิดนึงพ่อเออ
ถอย เออ
อืม เอา
ครับ
ไปยืนทางหลัง
อืม
บังกล้อง แล้วตัวนี้
คันตัวกับตัวนำกันเด้อผู้เอ้ยซั่นดอก แต่ว่าของผมนี่บ่ตัวนี่ซั่นดอก
ของแท้แม่นบ่พ่อ
ยังมีตัวนึงอยู่ดิของผมอยู่นะมีปัญหาบ่เนี่ยซั่นดอก
ของแท้แม่นบ่พ่อนี่
บอกเพิ่นอยู่ดิว่าเลขเลขผมนี่มันเป็นเลขกลางมันมีทางเข้ามาหานี่ผู้นั่น แต่ว่าผมก็บ่มาหาแล้วว่าซั่น
อืม
แต่ว่าตัวรองตัว
งวดนี้บ่พ่อ
บ่บ่งวดมันนึงอ่ะตัวคู่มันนี่มีสองกับสี่ล่ะวะซั่นดอกว่า เลขทางเข้ามาหามีสองกับสี่ตัวคู่มัน เพิ่นว่าเพิ่นได้สามมานี่ เออสามก็ซื้อรถสามสี่ว่าซั่นดอก
อืมพ่อหันไปมักสามสี่งวดที่แล้ว
อันนี้ชุดเต็มนะพ่อเนาะวันนี้เอาชุดเต็มไปก่อนเนาะ
อ๋อโชคดีนำกันนี่แหละชุดมันเนี่ยเดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวก็มันมันวันนี้ มันบ่มันมันยกมันเป็นกูนี้จังได๋ได้บ่เฮาก็เลย สมาธิเฮาก็ตึงนอนกับผิดวันนี่นักน้อย
บ่อัน
มันบ่นี่
บ่ได้นอนทั้งเฮียน
นะสมองอืมมันบ่ได้
หลังคาเปิด
เออ มันก็คิดๆไปนี่ล่ะมันตั้งแต่บ่
พายุเข้า อืม
งูนี่คือยังงูสิมาคือเขาจะมาหาเฮา
เอาพ่อพ่ออันมือมันจับติดห้าศูนย์น่ะ
เออเมื่อวานนี่เขาก็มาอยู่แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นวันเสาร์คือสิบ่มาดอกแล้วจังซี่นะ
เออ เออไปเสี่ยงไว้ห้าศูนย์บัดเลขเลขแต่ฝันน่ะฝันมีศูนย์
คือคืออยู่ที่ว่าเลขนี่คือที่มันศูนย์อยู่บ่แม่นอยู่ว่า
อืม
เลขมันจะบ่เป็นหนึ่งอย่างว่าเลขแต่ว่าโครงการเจ้าของเฮ็ดไว้มันคือบ่มี มันมีอยู่แหล้วแต่ว่าเลขมันบ่ออกศูนย์เก้า เลขมันเป็นเลขคู่บ่ทั้งตัวมันมันบ่มีเลขขีดว่ามันมีเลขขีดทั้งสองตัวสามกับห้า
ครับ
บัดนี้มันมาคู่บัดหกกับแปดอืมคือเลขก็มาจังซั่นพอเฮ็ดไว้มันบ่เคยเห็นที่ดอก มันก็เลยว่าเอาเลข
วิ่งตัวใดก็ค่ะ
เออ วิ่งเลขล่างเนี่ยมีหกกับแปดนี่แหละ
เลข หกกับแปด
เออจะไม่วิ่งตัวอื่นเพราะว่ามันบ่หนีดอกเลขสองตัวจังได๋มันก็บ่หนีไปแล้ว
อื ม
ฮะ
บ่เขาก็บ่เหลือ จะได้กับเป็นเลขสองตัวนี่ก็หกกับแปดนี่ก็
งวดนี้เข้าอีกไหมพ่อ
เขามันบ่เหลือดอกจะได้ก็เขาย้อนนะครับ
โอ้
อัน หมู่หลามอยู่
อืม
อันจอได้แล้วไว้แล้วลงน้อง